บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล
ครับก็ ขอขอบคุณแฟนบอล บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนนะครับ ทั้งที่ iMobile Stadium และที่บ้าน วันนี้ เรา เก็บสามแต้ม ถึงแม้ว่า ผลของการแข่งขัน จะจบด้วยสกอร์ ห้าศูนย์ แต่เราก็ไม่รู้ว่า ลูกได้เสียต่อไปในอนาคต ที่เมืองทองเล่นจะเป็นอย่างไร แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อีกเก้าแมตช์ที่เหลืออยู่เราต้องเก็บสามแต้มทุกนัด เราจะไม่สนใจกับคู่ต่อสู้ว่า จะเล่นแบบไหนอย่างไร แต่สำหรับเราคือต้องเก็บ สามแต้มทุกแมตช์แล้วก็พยายามทำประตูให้มากที่สุด เราจะสามารถยืนระยะไปจนถึงจบฤดูกาลได้ก็ต่อเมื่อกำลังใจของผู้เล่นคนที่สิบสองของบุรีรัมย์ยังยืนเคียงข้างอยู่กับเราตลอดไป ก็ขอบคุณในทุกกำลังใจครับ ผมจะทำให้ดีที่สุด ผมจะพยายามเอาสามแชมป์ รักษาไว้ที่บุรีรัมย์ของเราให้ได้ทุกแชมป์ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเชียร์เข้ามาชมให้กำลังใจพวกเรานะคะ แล้วก็ส่งเสียงเชียร์กันทั้งสนามทำให้เราเก็บสามแต้มได้ในวันนี้ ขอขอบคุณแฟนบอลจาก ที โอ ที ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมพวกเราที่ iMobile ขอขอบคุณ คณะ สถาบันบยศนะคะ รุ่นที่ สิบหก ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมสนาม iMobile แล้วก็มาเชียร์ฟุตบอลกับพวกเรา แล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆจากปัตตานีนะคะ จากศรีสะเกษนะคะ แล้วก็สวัสดิ์แคทเท่าที่แต่เห็นใส่เสื้อนะคะ ที่มาเชียร์กับพวกเราในสนามนะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่อยู่ทางบ้านที่ให้กำลังใจพวกเรามาตลอด นักเตะเราจะมีเวลาพักสองวันนะคะ วันพุธนี้นะคะ เราจะออกไปเยือนอาร์มี่ในรายการ โตโยต้าลีกคัพนะคะ ซึ่งคราวที่แล้วอาร์มี่มาเตะในบ้านเราเราชนะเขา สามสอง ก็ยังเป็นสกอร์ที่อันตรายนะคะ ก็วันพุธนี้ใครว่างไปให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะคะ ที่สนามกองทัพบกนะคะ แถวแถวดินแดงนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะพักอีกสองวันนะคะพฤหัสศุกร์แล้ววันเสาร์เราก็จะไปเยือนอาร์มี่ในรายการ โตโยต้าไทยลีกนะคะ ไทยพรีเมียร์ลีกนะคะ ก็ วันเสาร์นะคะ ใครติดงานวันพุธก็ไปเชียร์พวกเราวันเสาร์กันเยอะๆนะคะ เพื่อการเป็นจ่าฝูงในไทยลีกของพวกเรานะคะ เจอกันนะคะวันพุธกับวันเสาร์ที่จะถึงนี้ที่กรุงเทพค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย